อัศจรรย์นิมิตหลวงพ่อจรัญ พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในนิมิต เผยพระราชประสงค์ของพระองค์ ที่ไม่ได้ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ พระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทย และเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรี เรื่องราวสุดเหลือเชื่อจากนิมิตของหลวงพ่อจรัญ เมื่อหลวงพ่อจรัญได้พบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ท่านได้เล่าข้อเท็จจริงให้หลวงพ่อจรัญฟังว่า พระเจ้าตากสิน ไม่ได้สติวิปลาสและถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ ดังที่ได้บันทึกในประวัติศาสตร์ความเป็นจริง เป็นพระประสงค์ของพระองค์เองที่จะสละความเป็นกษัตริย์เพื่อหันไปออกผนวดเป็นพระภิกษุ จึงได้ขอร้องให้พระสหายร่วมสาบานปราบดาภิเษกแทน พระสหายนี้ก็คือรัชกาลที่หนึ่ง ความจริงพระสหายนั้นมีความซื่อสัตย์ภักดีต่อพระเจ้าตากเป็นมั่นมิได้มีความคิดที่จะก่อกบฏหรือหวังขึ้นตั้งตัวเป็นกษัตริย์ และก็ไม่ยอมทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าตากแต่ด้วย เหตุผลของพระเจ้าตากว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ยากจนเข็ญใจ เงินในท้องพระคลังไม่มีเลยไม่มีแม้แต่เบญจราชกกุฏภัณฑ์ คือเครื่องหมายแสดงความเป็นพระราชา มีห้าได้แก่พระขัน ธารพกร อุณหิตฉลองพระบาทและวาลวิชนี เนื่องจากผลของสงครามข้าวยากหมากแพงพระองค์ต้องช่วยเหลือราษฎรของพระองค์จนต้องเป็นหนี้กับจีนถึง 60,000 ตำลึงถ้าหากพระองค์จะค่อยๆผ่อนใช้ก็พอได้ แต่เมื่อรู้ว่าจีนคิดมีซื่อหวังยึดเอาไทยเป็นของตน ดังนั้นจึงมิอาจยอมได้ทรงคิด ว่าการผลัดแผ่นดินเป็นการล้างหนี้ที่ดีที่สุด พระองค์ทรงใช้กุศโลบายเพื่อรักษาเอกราชของชาติ โดยสร้างทำตนว่าสติวิปลาส แล้วให้พระสหายขึ้นปราบดาภิเษก ถึงตอนนั้นจีนก็ไม่สามารถยึดเอาไทยไปได้ เพราะผู้ที่ทำสัญญาจีนนั้น เป็นพระเจ้าตากเพียงผู้เดียวที่รับผิดชอบ ผู้ที่ถูกสังหารด้วยท่อนจันทร์ไม่ใช่พระเจ้าตากสินแต่เป็นสหายอีกคนคือหลวงอาสาศึก ที่หน้าตาท่าทางคล้ายกับพระเจ้าตากเป็นอันมากยอมเสียสละชีวิตตนแทน ส่วนพระเจ้าตากนั้นพระสหายได้แอบพาหนีไปที่อื่นอย่างปลอดภัย นี่แสดงให้เห็นถึงความเสียสละ ของพระเจ้าตากกับความรักความสามัคคีความซื่อสัตย์ที่พระสหายมีต่อพระเจ้าตากนั้นเป็นที่สูงสุด และนี่จึงเป็นผลบุญให้พระสหายซึ่งต่อมา ได้สืบพระราชวงศ์ใหม่ ได้มีแต่ความเจริญยั่งยืนสืบยาวนานตลอดรัชกาล นิมิตอัศจรรย์หลวงพ่อจรัญสนทนากับพระภิกษุ พระเจ้าตากสินเล่าความจริงเกี่ยวกับพระราชประวัติที่มีพระราชมารดาของพระองค์เท่านั้นที่รู้ พระธรรมสิงหบุราจารย์นามเดิมจรัญจัญญารักษ์ฉายาธิตะธัมโม เป็นพระภิกษุชาวไทยในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีและเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3ท่านมีชื่อเสียง ในระดับประเทศจากการเป็นพระนักพัฒนาพระนักเทศและพระวิปัสสนาจารย์ แนวทางการสืบทอดพระพุทธศาสนาของท่าน เน้นหนักที่การสั่งสอนเรื่องกฎแห่งกรรม โดยยกเหตุการณ์ที่ท่านประสบและนับเป็นกฎแห่งกรรมขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์อยู่เสมอและเน้นการพัฒนาจิตใจของคนด้วยการฝึกวิปัสสนาตามหลักสติปัฏฐานสี่แบบพองหนอยุบหนอ นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนหมั่นสวดมนต์ด้วยบทพุทธชัยมงคลคาถาหรือบทพาหุงมหากาเพื่อเป็นเครื่องเจริญสติอย่างแพร่หลายอีกด้วย สำหรับเรื่องนิมิตของหลวงพ่อจรัญค่ะเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น ก็นับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความโด่งดังซึ่งเล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่งในปี 2529 เวลา2 ยาม หลวงพ่อจรัญและพระสัทธาวิหาริกของท่าน ได้พบพระอคันตุกะสองรูปเดินทาง มาอย่างวัดอัมพวัน องค์หลวงพ่อจรัญเองเหมือนรู้ล่วงหน้า ว่าจะมีแขกสำคัญมาเยือน จึงได้ยืนรออยู่ก่อนที่หน้าโบสถ์ แขกคนสำคัญดังกล่าวคือหลวงปู่ใหญ่หรือพระนายดง ซึ่งเชื่อกันว่าท่านคือหลวงปู่โลกอุดรท่านนี้มีศักดิ์เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อจรัญ ท่านที่สองที่มาด้วยคือพระภิกษุพระเจ้าตากสิน หลังจากทั้งสี่ท่านคือหลวงพ่อจรัญกับพระสัทธาวิหาริกและหลวงปู่โลกอุดรกับพระภิกษุพระเจ้าตากสิน ทั้งหมดร่วมสนทนากัน ทั้งหมดเป็นไปอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง พระภิกษุพระเจ้าตากสินนั้น กล่าวกับหลวงพ่อจรัญว่า ให้พูดจาเป็นกันเอง ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ เพราะต่างคนก็ต่างอยู่ในความเป็นสมณเพศ ต่างเป็นผู้ออกจากสมมุติ เป็นผู้ตัดความหลงจากวัฏสงสารเหมือนกัน อีกประการหนึ่ง จะยึดเอาตัวท่านสมเด็จพระเจ้าตากสิน ว่าท่านนั้นเคยเป็นพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้ เพราะหลวงพ่อจรัญเองก็ระลึกได้ว่า7 ชาติมาแล้วที่ตนเองก็เคยเกิดเป็นกษัตริย์เช่นกัน หลวงพ่อจรัญได้ถามถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินตั้งแต่ตอนประสูติว่ามีความเป็นมาเช่นไรกันแน่ พระภิกษุพระเจ้าตากสินกล่าวว่าท่านเองเป็นลูกคนหนึ่งของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับสนมชาวจีนชื่อไหหอง ตอนนางไหหองตั้งท้อง พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ไม่ทราบเรื่อง ต่อมาพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้พระราชทานนางไหหอง ให้ไปเป็นเมียเจ้าสัวชาวจีนผู้หนึ่ง นางไหหองได้สามีใหม่เป็นชาวจีน และเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย ก็เปลี่ยนเรื่องราวเสียใหม่ว่า บิดาชื่อไหหอง มารดาชื่อนกเอี้ยง แต่ความเป็นจริงนางนกเอี้ยงที่กล่าวนั้นไม่มีตัวตน เป็นเพียงการแต่งเรื่องแต่งตัวละครขึ้นมา ปิดบังความจริงเท่านั้น การกำเนิดของสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นความลับมาก พระราชบิดา คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ไม่ทราบ พระอุทุมพรพระเจ้าเอกทัตก็ไม่ทราบ มีแม่ของท่านเท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมด สำหรับพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงปราบดาภิเษกขึ้น ทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาในทางพิธีการ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2310 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยอาณาจักรธนบุรี ขณะพระชนมายุได้ 34 พรรษา พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 เมื่อมีพระชนมายุได้ 48 พรรษา ทรงครองราชย์นานถึง 15 ปี พระราชโอรส พระราชธิดา รวมทั้งสิ้น 30 พระองค์ พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชสมัยของพระองค์คือ การกอบกู้เอกราชจากพม่า ภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง โดยขับไล่ทหารพม่าออกจากราชอาณาจักรจนหมดสิ้น และยังทรงทำสงครามตลอดรัชสมัย เพื่อรวบรวมแผ่นดิน ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของขุนศึกก๊กต่างๆให้เป็นปึกแผ่น เช่นเดียวกับขยายพระราชอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆให้กลับคืนสู่สภาวะปกติหลังสงคราม ทรงส่งเสริมด้านทางเศรษฐกิจ ศาสนาศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรม การศึกษาเนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อแผ่นดินไทย รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และยังทรงได้รับสมัญญานาม มหาราช คาถาบูชาพระเจ้าตากสิน บทที่ 1 เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ตั้งนะโม3จบ จุดธูป 19 ดอก โอมสิโนราชาเทวะ ชยะตุภวัง สัพเพสัตตุวินาศสันติโอม สิโนราชาเทวะ นะมามิหัง สวด3จบ บทที่2เหมาะสำหรับเหล่านักรบ นะโม3จบค่ะ ปู่ตากตะอุ อิตัง ตากสินราชะ โยตังอินะโมพุทธายะ สวด3จบค่ะ บทที่3โอมนะโมมหาตากสิโน มหาพุทโธราชสีโห นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิสะวาสุ สุสะวาอิ อิทธิฤทธิ อิทธิฤทธัง พุทธอรหัง พุทธังปสิทธิเต ธัมมังปสิทธิเต สังฆังปสิทธิเต มหาเทวังปสิทธิเต หิเรหิเร คุรูคุรู หุลุหุลุ สวาหายะ วิธีบูชาใช้ธูป16 ดอก หากขอพรใช้9 ดอก หากเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งแล้ว ให้ใช้19 ดอก ของที่ใช้ไหว้ มาลัยมะลิ และจำปี